ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ผู้ที่เกิดในราศีเมถุน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคม ชาวเมถุนเดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องงานสักหน่อย เพราะปัญหาหลายอย่างอาจเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเช่น มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน ปัญหาบางอย่างที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ ทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ทั้งหนักและเครียดสำหรับคุณ อย่างไรก็ตามยังคงมีข่าวดีให้ชื่นใจ เดือนนี้ดวงเรื่องความเจริญก้าวหน้าส่งผลดี แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าดวงการงานดี ไม่ได้หมายความว่าอยู่นิ่งๆเฉยและจะดีเอง คุณอาจต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่เข้ามาด้วย ซึ่งปัญหาเหล่านั้นจะนำไปสู่ความสำเร็จและก้าวหน้าได้ ทำให้คุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีชื่อเสียง หรือมีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ขอเพียงแค่พยายามตั้งสติรับมือกับสารพัดสิ่งที่ต้องเจอในเดือนนี้ให้ดี จังหวะดวงดาวการเงินในเดือนนี้ดำเนินไปได้ มีโอกาสดีในเรื่องการเงิน โดดเด่นเรื่องโชคที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ ใครอยากขายที่ดินขายบ้าน ดวงดาวส่งผลดี ทำให้ได้รับคำตอบที่ดีกลับมา นอกจากนี้การเจรจาเรื่องเงินก้อนโตทั้งหลาย ก็มีข่าวดีเข้ามาให้ได้ลุ้นในช่วงนี้ สำหรับเรื่องความรักดำเนินไปได้ด้วยดี จังหวะดวงดาวความรักอยู่ในเกณฑ์ที่มีความสุข สมหวังและลงตัว คนที่มีคู่มีแฟนแล้ว หากยังไม่ได้แต่งงานมั่นหมาย คุณอาจได้พูดคุยเรื่องฤกษ์ยามกันในช่วงนี้ ส่วนคู่ไหนอยู่กันมานานหรือแต่งกันแล้ว ก็จะมีบรรยากาศของความรักที่ลงตัวมากยิ่งขึ้น อาจได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน ส่วนคนโสดจะมีพ่อสื่อแม่สื่อหรือมีคนเข้ามาช่วยแนะนำให้ได้รู้จักกัน ถือเป็นเดือนหนึ่งที่มีลุ้นข่าวดีสำหรับการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้ เรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุไม่น่าเป็นกังวลเท่าไหร่ ขอเตือนเพียงแค่เรื่องความเครียดและวิตกกังวลที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายในช่วงนี้ แนะนำให้หมั่นดูแลสุขภาพใจให้ดีสักหน่อย